มานี่ไม่ไกลอาจารย์นี่มานี่เบิ่ง มาจากไหนคือบ่ยางมาหาเฮาจักเทื่อ ก็บ่คืนฮอดเฮาบ่
เป็นอาหารอยู่ครับ
ฮะ
บ่กล้ามาครับ
ไปยังสิบ่กล้ามา
โอ้ยแม่เจ้าของบอกเดี๋ยวบ่กล้ามาเด้อหลายเนาะ
โอ้ยอ้ายเฮ็ดหยัง ทุกอย่างมันเริ่มต้นได้เสมอนั่นล่ะแม่นบ่
แม่น
คนเฮามันบ่มีผู้ใดอัน ประสบความสำเร็จตลอดดอก ที่แต่ฮู้ว่าคันมันบ่ไหวต้องล้มมาถอยตั้งหลักใหม่ แม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่อาจารย์เลยบ่กล้ามาบ่ สิไปอ้ายเฮ็ดหยัง ก็มาตั้งใจใหม่ก่อนค่อยไปใหม่ก็ได้มารักษาสุขภาพก่อน ให้เนี่ยเราบ่หัวดังๆนี่
ไข้แน่อะไรอยู่ค่ะน้อย
นี่จังเป็นยังด่างอยู่ตัวนี้ ยังดอกลูก ตั้งใจมาเรียนเอาใหม่ก่อน ค่อยไปสู่ใหม่ตั้งหลักก่อนเนาะ
ค่ะ
ตั้งหลักอยู่บ้านเฮาก่อน บ่มีคำว่าสายดอก สิไปอ้ายเฮ็ดหยังเฮาบ่ไหวสุขภาพเฮามันแย่ สิปล่อยให้ตายก่อนบ่จะเสียลบมาก็บ่ได้ เป้าหมายชีวิตตั้งไว้ก็แม่นอยู่แต่ว่าคันมันเป็นไปคันมันบ่ไหวเฮาก็ต้องลบมาตั้งหลักใหม่ก่อนมาชาร์จแบตก่อน มาชาร์จแบตให้ ชีวิตก่อนก็จั่งค่อยไปสู่ใหม่